ก่อนสิข้ามสะพานมูล เฮาก็สิเลี้ยวซ้าย สายรอบเมืองก่อนข้ามสะพานมูลไปทางเซ็นทรัลเนาะทางการไฟฟ้า เซ็นทรัลไปทางพุ่นเฮาเลี้ยวซ้ายขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามาทางชุมชนชลประทานท่าบ่อแถวนี้ ทางนี้ก็สิแม่น ชุมชนที่อยู่ติดทางขวามือที่ติดมูลน้อยพี่น้อง เอ่อทางซ้ายมือนี่บ้านท่าบ่อ บ้านท่าบ่อฝั่งที่ฝั่งวัดป่าแสนสำราญ ฝั่งทางสุขาอุปถัมภ์สิไป โรงพยาบาล พระศรีมหาโพธิ์ อ่าถ้าเส้นในเส้นซ้ายมือเฮาพี่น้องเส้นกลางชุมชนท่าบ่อ เส้นสุขาอุปถัมภ์เพิ่นว่า ส่วนเส้นนี้เป็นเส้น ระหว่างชุมชนที่อยู่ติดมูลน้อยขึ้นมาจักหน่อย เป็นเส้นหลักที่ ผู้ใดไปมาทาง ประปาไปโรงเรียนเบญ ก็เที่ยวเส้นนี้หรือว่าสิมาราชภัฏฝั่งนี้ นะฝั่งทิศตะวันตกนี่ ก็มาเส้นนี้คือกันพี่น้อง โอ้ยกกยางใหญ่นอนซ้อนนะพี่น้องเนาะกกยางใหญ่ ยางใหญ่ทางซ้ายมือนี่เป็นคอนโดเด้ไอคอนโดอิหยังเพิ่น หลายหม่องหลายบ่อน หลายยี่ห้อ นะเฮ็ดขึ้นใหม่ก็มีนี่กำลังที่พักอิหยังนี่ ดีสะพัดอิหยังเพิ่นนี่ อันทางซ้ายมือทางซ้ายมือที่มีหัวแม่น ห้วยม่วงนะพี่น้องเด้อห้วยม่วงนี่ก็น้ำมันก็ไหลรับน้ำจากในเมืองนี่ไหลลงไปทางขวามือนี่แม่นมูลน้อย มูลน้อยก็ไหลลงไปมูลแม่น้ำมูลพุ่นละ ลงไปทางวัดสุปัตทางพุ่น ตอนนี้เราขึ้นเนินขึ้นเนินประมงจังหวัด เลยไปแหน่ทางหน้าพุ่นก็สิแม่น โรงเรียนเบญแม่นการประปาเนาะ ทางซ้ายมือเฮาสิลัดเข้าไปกลางประมงนี่สิไปทางมราชภัฏไปทางโรงเรียนสาธิต แล้วพี่น้อง โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนนี่ก็ไปแต่น้อยเฒ่าใหญ่เนาะพี่น้องโดยเฉพาะผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ ด็อกเตอร์เฮ็ดงานในโรงเรียนในราชภัฏในมหาลัยต่างๆ ไปโรงเรียนแต่น้อยจนเฒ่าจนตายแล้วพี่น้องเนาะ ส่วนอีกหลายผู้หลายคนหลายกลุ่มหลายก้อนพี่น้องก็บ่ได้มาโรงเรียนแบบนี้ดอกจบมหกจบปวชปวชปวสปริญญาตรีเท่านั้นล่ะก็ไปทำมาหากินอย่างอื่นเนาะหรืออย่างพี่น้องกลุ่มที่เพิ่นบ่พร้อมหรือว่าบ่มีโอกาสหรือว่าบ่อยากเรียนก็จบแค่มปหกปมสามก็มีพี่น้องเนาะคงอาจจะจบปหกมสามแค่กศนได้ซ้ำไปพอได้เข้าโรงเรียนแบบเต็มรูปแบบโอ้อันนี้เพิ่นขายปลาเด้อพี่น้องเด้อประมงนี่ขายลูกปลาเด้อใครอยากมาซื้อก็มาเส้นนี้อันนี้ก็เขตประมงนี่เข้าสู่เขตของราชภัฏได้อบัดนี้นั่นแหละพี่น้องการศึกษาการเรียนเนาะมันอาจจะบ่จำเป็นจำเพาะแต่ว่าอยู่ในโรงเรียนดอกเนาะชีวิตเฮาทุกก้าวย่างทุกลมหายใจเนาะเรียนโอ้ที่จะอยู่ที่จะกินที่สร้างสรรค์ที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพัฒนาไปเออว่าว่าแหละอันนี้ก็อยู่ระหว่างคณะเกษตรกับคณะอุตสาหกรรมพี่น้องราชภัฏอันนี้เฮาสิตรงไปทางหลังโรงเรียนเบญนะพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นถนนซอยอยู่ทางในหน่วยงานเนาะระหว่างคณะอุตสาหกรรมกับคณะเกษตรกรรมของมราชภัฏอุบลราชธานีอันนี้หมู่บ้านตุลาการทางซ้ายมือเอออย่างนอกบ้านนี่โอ้ยเพิ่นบ่ทันได้เปิดนี่เข้าไปรับลูกรับเต้าบ่พี่น้องเลยพากันจอดทางนอกเนาะอ้าวเมื่อเปิดแล้วก็เข้าไปให้สิเข้าไปเอาพอกันไหมพี่น้องครับดีสำบายคือได้ไปเปลี่ยนสุขุสุขคนเด้อเทื่อนี้ก็พอกันส่ำนี้ซะก่อน